สวัสดีค่ะทิชานะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาดู เอ็ม วี ซิงเกิลล่าสุดของน้องๆ Pretzelle กัน ชื่อเพลงว่าไม่รับความเห็นต่าง You Are Mine นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยจ้ะ อุ้ย ลุคดี เฮ้ยเปลี่ยนลุคเลยนะ
ก็ซ้อมพูดมันไปทุกวันเพื่อจะได้ใช้กับใครสักวันและใครคนนั้นที่จะให้ฟังต้องเป็น
ทรงผมเต็มมาก ต้องทำตามลองแล้วค่ะ อุ้ยคน สมาชิกเขาเปลี่ยนลุคกันเยอะนะ มีคนตัดผมสั้นด้วยอ่ะ
Oh my god, this guy is so hot. ก็ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉัน
เฮ้ยทรงผมล้ำมากไม่เคยเห็น
หล่อเลยได้ไหมเนี่ย แต่ฉันรีบคงต้องแซงเรียกเธอว่าแฟนง่ายกว่า ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยังและเธอเป็นของฉันไม่เห็นต้องเป็นของใครหรอกมั้ง
ถ้าเต้นน่ารักค่ะท่อนฮุก
มองไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่เคารพเธอได้เท่าฉันไม่เห็นนี่นาใครจะพูดพูดอะไรพูดไป ไม่ใช่ฉันและจะไปใช่ใคร ไม่อยากฟังความเห็นเท่าไร 'Cause you are mine. What should I do เธอน่ารักกันกับใครกันเธอนะแค่มอง
มีท่อนแรปด้วยจ้ะ
จะตายฉันคงไม่ปล่อยเธอไปรักใครกดรัวทำไมไปเกมนี้ฉันจะ win. If you let me go maybe I cry เก็บอาการไม่อยู่บอกให้รู้ใจจะไหวอย่าเพิ่งหายไปไหน Why don't you try? Can I call you mine? Don't you mind your mind? ถ้าเธอยังไม่หยุด เป็นความน่ารักของใคร ตัวฉันก็คงต้องไปต่อคิวแล้วมั้ง เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยแต่ฉันเองคงต้องแซงเรียกเธอว่า
น่ารัก
ไม่รับเอาความเห็นต่าง You should be mine. เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง เธอเป็น
ถ้าเต้นจำง่ายนะทุกคนท่อนฮุกติดหูมากเลยค่ะ
ใครหรอกนะ หรือเธอลองมองไปมีที่ไหนกันคนนั้นที่เคารพเธอได้เท่าฉันไม่เห็นนี่นาใครจะพูดพูดอะไรพูดไปไม่ใช่ฉันและจะไปใช่ใคร ไม่อยากฟังความเห็นเท่าไร 'Cause you are mine. อยากขอให้เธอลองมองฉันสักครั้ง และเธอจะรู้
เสื้อผ้าหน้าผมปังทุกลุคทุกคน
ไม่ hard sell เท่าไรแต่ต้องให้หัวใจฉันบอกเลยว่าเธอไม่มีวันผิดหวัง Oh Come on, come on, come on.
นี่มีท่อนแบบว่า solo dance ด้วย
'Cause you are mine, you are mine.
Baby Come on, come on, come on, baby Cause you are my baby ไม่รู้ก็ซ้อมมันอยู่ทุกวัน ก็ใช้วันนี้ไปเลยละกัน และใครคนนั้นที่จะให้ฟัง ต้องเป็นเธอ
น่ารัก พระเอก เอ็ม วี ก็น่ารัก น้องๆก็น่ารักก็ถือว่าเป็นแบบลุคใหม่เลยอ่ะ ดูโตขึ้น แต่ว่าข้อดีของ Pretzelle จริงๆก็คือเรื่องร้องเพลงเขาร้องดีอยู่แล้ว แล้วเพลงนี้น้องๆทุกคนร้องดีมากเลยนะคะ เพลงติดหูด้วย ยังใครยังไม่ได้ฟังไปฟังนะ ดีมากเลย ไม่รับความเห็นต่าง URMine กันจาก Pretzelle ค่ะ